อ่ะเป็นยังไงบ้างกลับมาร่วมงาน SC Asset กับการเปิดโครงการใหม่
จริงๆก็ดีใจครับเป็นเกียรติมากใช่ครับที่เราได้มาร่วมงานกับ
ครับ
SC Asset
ครั้งแรกนะนี่ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกครับใช่
แล้วก็มาเปิดเอ่อโครงการพรีเมียมทาวน์โฮมสามชั้นครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
ของ SC Asset ด้วยครับอืม
ครับ
จริงๆเราได้เดินดูแล้วหรือยังหรือว่าได้เห็น
จริงๆได้ดูได้ดูบ้านไปมาสอง type เนาะ
ครับไซส์กลาง
ซึ่ง ใช่ไซส์กลางกับไซส์ไซส์ S
ใช่ครับ
ใช่ น่าสนใจนะครับน่าสนใจมากๆจริงๆก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมามาดูแล้วกันแต่จริงๆเขาแบบเปิดจองวันที่ยี่สิบแปดนี้แบบก็ถ้าใครมาดูอาจจะไม่ทันแล้วอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ เออเพราะว่าก็เริ่มมีคน
สนใจเยอะมากครับใช่
ใช่ เริ่มกงกู้อะไรเรียบร้อยแล้ว
ใช่
อืมอย่างสกายสนใจยังไงบ้างถ้าจะต้องมีทาวน์โฮม
โอ้
สกายสนใจสี่ร้อยล้านครับ
สนใจ เฮ้ยถูกไปสี่ร้อยล้าน
โอ้ยโหครับป๋า
แต่ไม่ใช่ค่าเงินไทยนะ
ยังไงบ้าง
ครับก็สนใจครับเพราะว่าตอนนี้อยู่คอนโดใช่ไหมแล้วก็รู้สึกว่า space มันไม่พอ
อืม
การที่ได้มาอยู่แบบทาวน์โฮมอย่างเงี้ยสามชั้นแต่ละชั้นก็แบบมี space แยกกันชัดเจนผมรู้สึกว่าคุ้มค่าที่จะมาครับเพราะว่าของเราอย่างเงี้ยมันมีแต่คำว่าเพิ่มพูนอะ
ครับ เพิ่มขึ้น
ไม่มีคำว่าลงเลย
ใช่
แล้วก็บางอย่างที่อยากอยากทิ้งละอยากโละละก็โละไม่ได้สักทีแบบ
เออ
ใช่เสียดายเสียดายเสียดายมันค้ำคอเราไว้จริง
เสียดายคำว่าเสียดายมันแบบ
<laughs> จริงๆของเราส่วนมากที่มันเยอะมันคืออะไรสมบัติของเราที่รู้สึกว่าไม่อยากทิ้ง
ใช่ หลักๆก็เสื้อผ้าของจุกจิกของที่แฟนคลับให้อะไรเงี้ยครับ
เสื้อผ้า ครับ
เออ
ก็
แสดงว่ามีก็ต้องมีห้องหนึ่งไว้สำหรับเก็บของพวกนี้เลย
เออ ก็ควรควรจะมีครับแบบตู้เสื้อผ้ามันไม่พอ
เออ
คือพอตู้เสื้อผ้ามันไม่พอปุ๊บออกมาล้นมันก็จะจะเริ่มพับละ
ใช่
เออ
พับวางพับวางแล้วก็เป็นภูเขาอย่างเงี้ย
เออตรงนี้มีปัญหาลามไปถึงที่บ้านเลยไหมแม่เราว่ายังไงบ้าง
ก็โอ้ยผมระบายของไปไว้ที่บ้านเยอะมากครับ
เออ
ใช่
อ่ะอย่างของนานี้มีปัญหาเรื่องตุ๊กตา
เรื่องตุ๊กตาซึ่งในนี้ก็แบบคือมีห้องเสื้อผ้าละแต่นะตอนนี้ห้องเสื้อผ้าก็ไม่พอคืออย่างที่สกายบอกก็มันก็คือเพิ่มพูนจนแบบมันมันพอมีน้องตุ๊กตาเนี่ยเราไม่มีที่อยู่ให้น้อง
เออ อืม
จนมันเริ่มแบบออกมายันห้องแบบ living room อะไรเงี้ยครับเอาแบบเต็มอะครับคือผมจะเดินทีก็แบบ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยระวัง
อ่า
เดี๋ยวชนนะเดี๋ยวชนนะอะไรเงี้ยคือมันมันเริ่มเยอะเกินอะไรเงี้ยครับใช่ก็เลยรู้สึกว่าที่ที่คอนโดเราอยู่เราก็ไม่มีเราไม่สามารถให้น้องไปอยู่ที่อื่นได้ด้วยก็เลยแบบเลยต้องเหมือนมองมองที่ใหม่ๆละเริ่มเริ่มรู้สึกว่าตอนนี้เราเราเองที่เริ่มลำบาก
อ่า เออ
ใช่
จริงๆเราสงสารน้องไหมน้องเบียดกันหายใจออกได้ไหมย
เออ
ผมสงสารน้องแต่น้องไม่ค่อยสงสารผมเท่าไหร่
เพราะว่าเจ้าของห้องตอนนี้กลายเป็นผู้อาศัย
ใช่ ใช่ตอนนี้คือคือน้องยึดห้องไปแล้วครับคือเปิดมาก็เจอแล้วอะแค่เปิดแชะโอ้ยเจอกันอีกแล้วทุกวันอะไร
อืมอืมอืม เออ
เอางี้พื้นที่ของนานี้มันกี่เปอร์เซ็นต์จากในห้องทั้งหมดพื้นที่ของ
อะไรนะครับ
อาจากร้อยตาจากร้อย
พื้นพื้นที่ในนี้พื้นที่ในนี้อยู่ได้แค่ที่โซฟาบนเตียงนอนนอนก็แทบจะยึดแล้วอะไรเงี้ยครับใช่คือคือเหมือนคือรู้สึกดีที่อบอุ่น
พื้นที่ตัวเองเหรอ
อ่า
แต่บางทีก็อาจจะแน่นใช่ครับใช่
อึดอัด เออรู้สึกไงจากเจ้าของกลายเป็นผู้อาศัย
อ่าก็ ถ้าน้องเราน้องๆ happy เราก็โอเคครับใช่แต่ว่าบางทีเราอาจจะต้องคิดเพื่อขยับขยายพื้นที่เพื่อให้อนาคตเราจะได้ไม่ลำบาก
เออ อ่า อ่า
เราจะได้มีแบบ ห้องให้น้องอยู่จริงๆอะไรครับเพราะว่าห้องที่น้องอยู่จริงๆนะตอนนี้ก็เต็มแล้วแล้วคนคนน้องที่ไม่ได้อยู่ข้างในก็อาจจะน้อยใจอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราเอาไปยัดไว้ที่พื้นเราก็จะเดินเข้าไปไม่ได้
อ่า อ่า อ่า
ใช่
แต่น้องมอม
น้องจะมอมอีก
เออ อย่างของสกายเขายังพับเก็บได้ของเราเก็บน้องยังไง
ใช่
ของของเราพับได้แค่เสื้อผ้าแต่น้องไม่สามารถพับเก็บได้จริง
น้องไม่สามารถพับ
น้องนั่งเป็นตัวโด่งเงี้ยใช่
เออ
เอ้ยอาจจะพับได้ป่ะแบบยัดขากลับเข้าไป
เออ
เออ
อันนั้นดูทารุณมาก
ทารุณน้อง
เออ
อาจจะโหดร้ายเกิน
อยู่นะเออ
แสดงว่าอันนี้ก็มองว่าถ้ามีทาวน์โฮมนี้ก็คือสามารถ
นันนี้สร้างห้องไว้ให้เลยหนึ่งห้องเต็มเต็มนี่
เออ
เออ
เปิดแอร์ให้ด้วย
เปิดให้อยู่แน่นอนครับ
เพราะในอนาคตไงเผื่อ
แต่เราอาจจะทำแบบอ่ามีมีน้องอยู่ด้วยแล้วก็แบบมีโซนของเราแบบมีโซนอ่าดูทีวีเล่นเกมอะไรให้มันอยู่พร้อมๆกันจะได้แบบเป็นห้องที่เรามีความสุขที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
เป็น shelf เป็น shelf วางแบบพวกเขาเรียกว่าอะไร
ใช่ครับใช่ใช่
Bearbrick Big Bear
อ่าใช่ใช่พวกแบบบิกตัวโมเดลต่าง
ซึ่งสกายเคยไปห้องเขามา
อะไรนะครับ
เคยไปห้องเขามา
เคยครับเคยไปตอนที่รกมากด้วย
แล้วเรา
ๆใช่สกายบอกเดินไม่ได้
เราก้าวไปยังไงพอเปิดประตูเข้าไปเอาก้าว
เดินยังไง
อุ้ย
ขาซ้ายหรือขาขวา
อันนี้คือเป็นช่วงที่ผมแบบยังจัดของไม่เสร็จจริงๆอ่ะคือแบบมันเต็มมาก
อ่า
หนักอ่ะ
แล้วแล้วโซฟาคือไม่มีที่นั่งผมต้องแบบเอ้ยเดี๋ยวยกโซฟาให้แล้วให้นั่งได้นั่งกับสกายอ่ะแบบหมายถึงว่าของของที่วางบนโซฟา
อ่า
นั่งกันแบบเบียดอย่างเงี้ยแล้วนั่งเล่นเกมกันแค่เนี้ยสกายก็
อ่า
โซฟาประมาณเนี้ยประมาณเอ่อโต๊ะเนี่ย
อ่า อ่า
ครับ
แล้วแบบพื้นที่ให้น้องก็มีไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งเออ
เออ
ใช่ก็เหลือเหลือแค่ครึ่งหนึ่งไว้นั่งเนี่ย
ที่ไว้ไว้ให้นั่งกันอยู่สองคน
เออ
ก็คือต้อง
ครับ
เออ
สลับกันอ่ะนั่งนั่งด้วยบ้างยืน
เออ
บางทีผมก็ต้องไปไป
บ้าง
เออ
ยืนตรงแบบตรงครัวครับแบบดูสกายเล่นเกมอ่ะเพื่อให้สกายได้นั่งเล่นแบบนั่งเล่นแบบสบายสบายผมก็ไปยืนดูแล้วแบบเอ้ยเดี๋ยวสลับกันสลับกัน
เออ
ใช่
เล่นอะไรเงี้ย
มันดูมันดูเบียดเนอะมันดูมันดู
มันดูลำมันดูลำบาก
ไอตอนพอหลังจากสกายไปผมก็จัดเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วผมก็แบบสบายใจ
อ่า
เออ
คราวนี้เซตใหม่มา
อ่า
เออตายละเต็ม
เออ
ใช่
นี่ขนาดแบบเขาเขาแบบส่งเสื้อผ้าอะไรกลับไปที่บ้านแล้วนะ
ใช่ครับใช่
เออ
ก็ยังไม่พออยู่ดี
ครับ ไม่พอครับ
เออถ้าคราวนี้คือตอนนี้ใส่เสื้อวนซ้ำก็ไม่ต้องทักเพราะว่า
ผมไปคุยหามแน่จริงคือเสื้อใหม่มันมีเยอะมากแต่ถ้าผมไปคุยอ่ะคือทุกอย่างมันจะแบบ
ถล่มลงมา
ต้องเริ่มใหม่หมดเลยมันเลยแบบโอ้โหใช่มันเลยต้องเราเลยต้องแบบหาอะไรที่มันเพิ่มขยายที่ให้เราให้ได้ครับ
ใช่ใช่
เออจริงๆเราจะมีส่งน้องไปที่บ้านบ้างไหมไปให้น้องไปอยู่แบบว่าเป็นเพื่อนกับแม่
ส่งน้องกลับบ้าน
ส่งน้องกลับบ้าน
ที่บ้าน
เราจะส่งเราจะส่งตัวที่ที่แบบ
สงกรานต์
อ่าน้องชายเราอยากได้
เออ
อ่าถ้ารู้สึกว่าน้องเราดีเอ็มมาแบบขอได้ไหมขอได้ไหมก็แบบอ่าถ้าคนอยากดูแลเราก็พร้อมให้แม่เราขอเราก็พร้อมส่งครับ
อ่า แม่แม่เราขอตุ๊กตาด้วยเหรอ
เฮ้ย
ใช่ครับใช่ใช่
แม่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  ดี เอ็ม มาขอตัวไหน
แม่แม่ส่วนใหญ่แม่ก็จะขอตัวที่ที่เราชอบนั่นแหละ
ซึ่งเราเราให้
เอาเอา เอา
ไม่แต่บางบางทีเป็นลูกแฝด
เราให้เหรอ อ๋อมีเป็น
อ่าใช่เราก็ยินดีที่จะส่งให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าตัวไหนที่เรารู้สึกแบบ
หน้าเหมือนกัน
เลี้ยงคนละตัว
โหตัวนี้ไม่ขอละเออไม่ได้จริงๆเราขอขอดูแลจริงๆ
ไม่ได้จริงๆอ่ะตัวนี้ลูกรัก
เออแต่อย่างเมื่อกี้เห็นทางนี้สัมภาษณ์ว่าอยากได้อยากได้ทาวน์โฮมสักหนึ่งอันเลย
ใช่ เฮ้ยจริงๆอยากได้ครับจริงๆอยากได้
ตอนนี้ได้ยังเป็นเสียนานี้ได้ยังตอนเนี้ย
โอ้ยใจเย็นๆครับใจเย็น ครับต้องเป็นเป็นป่าสกายก่อน เมื่อกี้หลังสี่ร้อยล้านนี่เขาสะกิดนะโอ้ยหลังนี้ก็ดีนะเนี่ย
เออ หลังสี่ร้อยล้านเออ
ราศีมันให้เหรอราศีมันจับ
เออราราศีเขาจับราศี
ป่าป่าสกาย
อ่ะถ้าของเขาสี่ร้อยล้านของนานี้ต้อง
เขาจับอ่า
แปดร้อยล้าน
ประมาณเท่าไหร่
โอ้
โอ้ย
โห
พันผมว่าพันบวก
เออโอ้โ
โอ
เออ้
ห
สาธุครับผม
เออแต่ว่าอยากมีเหมือนกันบ้านในกรุงเทพ
จริงๆจริงๆก็ดูนะดูในอนาคตแล้วกันอะไรถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวเราว่ากันใช่ใช่
เอออ่ะให้ฝากโครงการที่เป็นโครงการแรกของ ยูนิตใหม่
ครับก็สกายกับนานี้ก็ขอฝากนะครับ
ไปครับ
Matter
งามวงวานนะครับ
งามวงวานนะครับก็เป็นพรีเมียมทาวน์โฮมสามชั้นที่ผมว่าตอบโจทย์คน Gen Z แน่นอนครับเพราะว่า
ใช่ครับ
Space ต่างๆก็แบบว่ามีเอ่อมาให้เลือกเยอะนะครับ Sizing ต่างๆ
อ่า
ที่จอดรถก็มี fix ไว้ สอง คันด้วยครับ ก็ใครที่แบบว่าลังเลจะซื้อบ้านคอนโดทาวน์โฮม
ครับ อันนี้ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกันว่ามีฟังก์ชันเยอะมีฟังก์ชันให้เลือกเยอะนะครับแล้วก็
ใช่ ครับ
มีส่วนหนึ่งที่เหมือนเขาช่วยประหยัดไฟก็คือโซลาร์เซลล์อะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วมันมันดีมากๆครับ
ใช่ครับแล้วก็ วัสดุต่างๆก็แบบช่วยลด carbon footprint ด้วย
รักรัก โลก ใช่ครับ
ครับ
ทำให้บ้านเราเย็นสบายด้วยครับ
ใช่ครับ
อ่ะวันนี้วันเกิดเขาเราอวยพรเขาก่อน
ไม่นี่นี่เขาบอกเขาจะซื้อให้หลังหนึ่ง
โอ้โห ของขวัญชิ้นใหญ่เลยนะ
หลังหนึ่ง
เออวอลลูกค้าจ้างงานผมด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวซื้อปุ๊บไม่เหลือแล้วครับ
พูดละ
เอออันอันนี้จะซื้อให้จริงๆเหรอ
โอ้ อะไรนะไม่จริงๆผม
จะซื้อให้จริงๆใช่ไหมเออ
เอาเมื่อกี้บอกว่าจะ
เซอร์ไพรส์ไปแล้ว
ไซส์ไซส์ใหญ่ใช่ปะ
ฮะ
ไซส์ใหญ่
โห
ไม่กู้ด้วยจ่าย
เออ
เออจ่ายสดโอ
เงินสดเงินสดเงินสด
โอ้ยเสียเลยนี่ไงเสียนานี้
้
สดงดเชื่อ
เสียนานี้เออ
พอหลังจากนี้จะไม่ได้เป็นเสียแล้วนะครับถ้าสั่งหลังนี้ไปอ่ะ
เอาแปลว่าตกลง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ปฏิเสธด้วย
ไม่ใช่
เออเราเราต้องแก้ตัวสักหน่อยไหมเออเราต้องแก้ตัวสักหน่อยหนึ่งไหม
เราปฏิเสธคนไม่ค่อยเป็น อะไรนะครับ อะไรนะครับ
ปฏิเสธสักหน่อยหนึ่งไหมหรือว่ายินดี
เดี๋ยวขอ เดี๋ยวดูถ่ายพร้อมกว่านี้
ไปไม่ถูกไปไม่ถูก
โอ้ยอย่าให้เสียชื่อดิจากลูกจ้างเมื่อกี้เราได้เป็นลูกค้า SCAsset แล้วนะ
อ่า
เออ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกท้ายใหญ่สุดใช่ไหมเดี๋ยวยี่สิบแปดนี้เดี๋ยวเจอกันครับ
ใช่ เฮ้ย เฮ้ย
จากลูกจ้างเป็นลูกค้าเดี๋ยวเดี๋ยวอนาคตอาจจะเป็นพรีเซนเตอร์นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โห
โห
เหมาเลย
ซื้อเลย
ให้ให้เสนานี้อวยพรเพื่อนก่อนอวยพรเพื่อนก่อน
ครับ
อวยพรเพื่อน
ไม่จริงๆเมื่อกี้เพิ่งอวยพรไปแล้วเซอร์ไพรส์ไปแล้วเซอร์ไพรส์ไปแล้วด้วยอะไรเงี้ยเดี๋ยวไม่
อ่า ของดีมีครั้งเดียว
ของดีมีครั้งเดียวเราไม่กล้าอวยพรเยอะเดี๋ยวมันไม่ขลัง
อ๋อเหรอ
ใช่ครับจริงๆอวยพรไปแล้วอวยพรแบบอวยพรไปแล้วครับเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ก็
เอ่อ
ไม่บอกไปแล้วแบบอวยพรสิ่งดีๆไปแล้วครับแล้วว่าสกายเขาก็ขอพรไปแล้วถ้ามา
ขอพร
ใช่ไม่หมายถึงว่าเราเรามีเรามีสิ่งของของขวัญให้เรียบร้อยอะไรครับใช่ก็อยากให้เขาได้รับหนึ่งครั้งเดี๋ยวถ้ามันเหมือนมาพูดอีกพูดอีกมันจะดูไม่
มันจะเยอะเกินเหรอ
อ๋อไม่ค้าง
ขลัง อ่ามันมันจะแบบเดี๋ยวมันมนมันจะแบบ
อ๋ออันนี้คือความเชื่ออันนี้คือความเชื่อทางวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นเลย
limited limited
วิทยาศาสตร์ทางนั้นที่พูดมา
ความความเชื่อส่วนตัวความเชื่อส่วนตัวก็อยาก
อ่ะงั้นถามสกายเมื่อกี้เพื่อนเราอวยพรยังไงบ้าง
โห
นานี้ไม่ตอบสกายตอบ
ถามสกายแทนเออ
สกายตอบ
ถามเพื่อนไม่ได้ก็จะเอาเพื่อนอยู่ดี
เออ
ก็อวยพรปกติแหละ
อ่าปกติให้มีแต่สิ่งดีๆเลยวันนี้ให้ชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ ก้าวก้าวเดินต่อไปกันครับ
ครับครับ
อ่ะของขวัญเราซื้ออะไรเสียซื้ออะไรให้เขา
เดี๋ยว
คือก็
เสียเสียเขายังยังเสียเขาเดี๋ยวอยากจะเป็นคนเฉลยเองก็
อาเสียคิดว่าเพื่อนเราชอบแบบไหน
อ่ะอ่ะก่อนอันนี้ผมคือก่อนที่จะถึงวันนี้ผมก็เหมือนหลอกถามสกาย
ทำกันอ๋อทำกันบ้าน
คือเราถามสกายว่าเหมือนเราก็ไม่หยอกเอ้ยเนี่ยอันนี้กับอันนี้ชอบอะไรเขาก็บอกว่ารู้สึกชอบอันนี้มากกว่าอะไรผมก็เลยจำผมก็เลยไปค้นหามาให้อะไรเงี้ยใช่แล้วก็มาเซอร์ไพรส์วันนี้แค่นั้นครับไม่มีอะไร
อื ม อืม กลยุทธ์วิธีการหามันยากมะสิ่งที่เขาชอบ
ยากที่ เราพอเราไปเลือกเราชอบของเราด้วย
อ๋อ
อยากได้เอง
เถียงกันเองในใจละ
อยากได้เอง
อยากได้เอง
เออ
แต่เรารู้สึกแบบ ไม่เป็นไรเราเอาสิ่งที่เนี่ยแหละคือน่าจะเหมาะกับตัวเขาที่สุดหรือรู้สึกนี่คือสิ่งที่เขาชอบที่สุดก็เลยเลือกมาให้เขา
อ่า
อันอันนี้คือให้ไปยัง
เออ
ให้ไปแล้วครับให้ไปแล้ว
ให้ไปแล้วด้วย
ให้ไปแล้วครับ
แล้วเราจะไปเล่นกับเขามาที่สิ่งที่เราให้ไป
ไอ้นะครับ
อะไรนะ
ไม่มันคือสิ่งของที่เขาต้องใช้
อ๋อใช้ในอ
อ่า
c เซสซอรี่ในตัวไหม
ไอ้นะครับ
ต้องใช้ด้วยนะเออ
โหนี่ก็ใบร้อยยี่สิบ
ไม่บอกแล้วไม่บอกแล้วไม่บอกไม่บอกไม่บอกโอ๊ย
เออมันบอกได้ไหม
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็น่าจะรู้แหละเออเดี๋ยวก็น่าจะรู้ครับ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามงี้ก่อนหน้านี้ที่เราทำการบ้านมาเรามีวิธีหลอกถามเขายังไงว่าเอ้ย
แล้วผมจำได้ตอนเขาหลอกถาม
เอ้ยจำได้เหรอ
จำได้
ยังไงยังไงยังไง
คือแบบมันถามแบบเป็นคนถามแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย
โพ่งเหรอโพ่งเหรอ
ใช่คือแบบ มันไม่มี bullet ก่อนหน้า
อ่ะไม่มีโปรย
เออคือแบบอยู่ดีก็ เหมือนนั่งรถหรือว่าเดินทำอะไรกันอยู่สักอย่างอ่ะแล้วอยู่ก็ถาม
แล้วถามแล้วถามขึ้นมาว่า
เอออันนี้ไออันเนี้ย แบบที่สวมใส่เนี่ยชอบอันไหนมากกว่า
สงสัย รองเท้าเหรอรองเท้า
ฮะ
รองเท้า
อาจจะเป็นเสื้อก็ได้สวมใส่ก็ได้
เสื้อมันแค่ใส่แต่สวมใส่มันก็คือต้องอ่ะอ่ะยังไงต่อแล้วเขาถามยังไงต่อ
อ่าอ่าอ่า อ่าครับ
ฮะก็ก็ถามเงี้ยแหละแล้วแล้วแล้วพอผมตอบไปเขาก็อ๋อ
ซึ่งณตอนนั้นสกายรู้แล้วว่า
เออ
รู้สึกว่ามันไม่ปกติ
เออ
มันแบบมีอะไรบางอย่าง
ไม่เนียนเหรอโอ้แบบอันนี้ผมมั่นใจเลยนะ
อ่ะยังไง
เซอร์ไพรส์แน่ๆมันต้องแบบโหมันต้องชอบแน่ๆมันต้องแบบโหมันต้องตื้นตันอ่ะเออคือผมรู้สึกว่าเราแบบนี่คือสิ่งที่เราแบบตั้งใจไปหามา
อ่า เห็นแล้วแบบหืมว้าว อ่า
โหเราไปหาเราไปคุยเราไปดูแล้วแบบโหอันนี้แหละผมเลือกเป็นชั่วโมงอ่ะ
อ่า
อยู่กับพนักงานในร้านนะพี่
อ๋อสนิทกันแล้วพนักงาน
ใช่เขาก็นะผมก็ถามพี่อันไหนคือแบบมี limited ไหมมีอันไหนรุ่นใหม่
อ๋อ อ่าอ่า
อ่าเขาก็แนะนำบอกว่า จับดูแล้วแบบ
สรุปว่า limited ไหม
เอ๊ะอะไร ไอ้นะครับ
limited ไหมไอ้ที่เราให้เขาอ่ะ
ไม่ ไอ้รุ่นนี้มันเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดครับแต่มันไม่ limited
อ่า
เพราะว่าเพราะว่าเดือนนี้เขาไม่ได้มี limited
อ๋อ
อ่า
อ่าครับผม
แล้วพอตอนให้เขาจำสีหน้าเขาได้ไหมว่าเขาเหมือนที่เรา คิดไว้ไหมว่า
เขาบอกเขาพูดประมาณเหมือนว่าผม
ไม่เซอร์ไพรส์
เขาดูอาการ
ไม่ผมไม่ได้บอกผมผมไม่ได้บอกผมก็ทำเป็นเซอร์ไพรส์
อ่าอ่า
อ๋อเป็นสไปเดอร์
คือเหมือนเขาดูอาการผมออกอะ
ไม่แล้วเรารู้ไซส์ได้ยังไง
ไอ้ครับ
เรารู้ไซส์ได้ยังไง
ก็ไปแอบแอบตอน fitting ครับไปแอบดู <laughs> แอบดู
ดูเขาใส่รองเท้าเบอร์อะไรหรอ
สี่สิบสี่เอ้ย หลุดแล้ว
พี่ชนะแล้วเดี๋ยวพี่พี่ไปรอในรอบแจ็คพอตแล้วนานิ อ่ะ
สี่สิบเท่าไหร่นะเมื่อกี้เออสี่สิบเท่าไหร่นะเมื่อกี้
เออเออ
สิบสี่
อ่า
เอ อ
ดูหน้าดูหน้าสกายก่อนดูหน้าสกายก่อน
โอ้นี่ โอ้ยโอ้โห
ไม่เป็นไรแต่เราเซอร์ไพรส์เขาไปแล้วมันก็ถือว่า
ครับ
ภารกิจเรา mission สำเร็จ
นี่โดนโดนจำหน้านะแกล้งเขาเขาจำหน้านะ
พี่ไม่ได้แกล้งพี่แค่ถามไปเรื่อย
ครับ โอ้ยสัมภาษณ์นานจังเลย
ๆเออเออแต่ก็คือมีความสุขแล้ว
ครับมี happy
อันนี้สกายเป็นไงบ้างวันเกิดปีนี้
ครับ
ได้เพื่อนใหม่เพิ่มมาอีกคนด้วย
ครับ เจอกันมาปีหนึ่งแล้วใช่ครับ
ปีหนึ่งปี ปีกว่ากว่าปีกว่ากว่า
ใช่ครับก็ก็ดีใจครับปีนี้ก็เอ่อก็มีเพื่อนมาอวยพรวันเกิดเยอะเลยวันนี้ ครับเมื่อกี้ก็นานี้ก็เซอร์ไพรส์ไปเล็กน้อย
อืม
เอ่อแต่ดีใจ
อ่ะอย่างยี่สิบเจ็ดขวบปีนี้เราเป็นไงบ้าง เราติเราตั้ง
ครับ
ยี่สิบเจ็ด
วางแผนในชีวิตต่อจากนี้ยังไง
ยี่สิบเจ็ดนี่ก็อายุเท่ากันละตอนนี้ครับ
ใช่ครับ
ไม่
ใช่ครับพี่จำได้ค่ะลูก
อยาก อยากอยากให้ปีที่ยี่สิบเจ็ดนะเป็น
อ๋อ
อวยพรตัวเองยังไงบ้างอวยพรตัวเองยังไงบ้าง
ปีที่เป็นเป็นปีที่เป็นแบบไหน
เออก็อ่ะคนอวยพรเยอะแล้วขอให้พรทุกอย่าง
กลับไปเหรอ
กลับไปสู่แฟนๆทุกคนพี่ๆนักข่าวทุกคนด้วยแล้วกันครับขอให้
ครับ
อืม
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาปีนี้แบบว่า ไม่มีภัยพิบัติอะไร ครับ <laughs> มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเศรษฐกิจดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออมันจะต้องขลังแล้วล่ะเพราะว่าสกายพูด
ครับ
อย่างแต่ละปีมันจะมีเป้าหมายพิเศษปีนี้แบบวางแผนพิเศษอะไรบ้างไหม
ๆอ้าวเหรอ ปีนี้เหรอเอาจริงไม่ไม่มีเวลาไปแบบว่าโฟกัสเลยว่าจะมีอะไรพิเศษเพราะว่าทำงานทุกวันจนแบบไม่รู้จะไปตั้ง goal อะไรอะตอนนี้คือแบบว่า
อืม
ทำงาน
ให้ทุกวันนี้มันดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับเดือนชนเดือนเลยตอนนี้นี่ก็เปิดกล้องเมื่อวานแล้วก็ ต้องโฟกัส
อืม
อ่าไม่ใช่ครับของผมมู
ไม่ใช่
มูเต
เตเลิฟ
มวย
เลิฟ
แม่ไม้มวยที่มือโดนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ